สวัสดีค่ะ พี่จันจิรานะคะ วันนี้มาพบกันเหมือนเดิมค่ะ เรื่องราวของการบำรุงผิว พี่ใช้สบู่น้ำนมอูฐค่ะ สบู่น้ำนมอูฐเนี่ยค่ะ เขาจะเป็นสบู่ที่ช่วยในเรื่องของลดฝ้ากระจุดด่างดำบนผิวหน้าของเรานะคะ ทำให้หน้าของเราเนี่ยกระจ่างใสขึ้น กลัวว่าใช้สบู่แล้วผิวหน้าจะแห้งหรือ หยาบกร้านเนี่ยลองมาใช้สบู่น้ำนมอูฐนะคะ เพราะว่ามันเป็นน้ำนมอูฐ 100% มีวิตามินซีสูงมาก จะทำให้หน้าเนี่ยค่ะ กระจ่างใสขึ้น อีก2ตัวพี่เคยใช้มาแล้วค่ะ 2ตัวเนี่ย ตัวนี้จะขายให้กับเด็กวัยรุ่นค่อนข้างเยอะนะคะ ตัวนี้ เป็นเจลล้างหน้าสูตรอ่อนโยนค่ะ อ่อนโยนมากๆ ใช้แล้วคนที่เป็นสิวคนที่แพ้ง่ายลองใช้ดูค่ะ จะช่วยได้เยอะเลย น้องวัยรุ่นที่ใช้ไปอะค่ะ บอกว่า ใช้ไปแล้วเนี่ยสิวยุบ สิวผดผื่นที่เป็นที่เขาจะเป็นที่หน้ากันง่ายๆอะค่ะ ด้วยฮอร์โมนด้วยยุบลงไปแล้วก็หาย ก็จะมีการสั่งซ้ำเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ตัวนี้ อีกตัวหนึ่งจะเป็น สบู่ชาโคลนะคะ ก้อนจะเป็นสีดำๆ ตัวนี้จะเป็นในเรื่องของสำหรับคนที่เป็นสิวเป็นผดผื่นตามผิวหน้านะคะ อยากจะแก้ไขตรงนี้ก็จะช่วยได้ กลิ่นหอมมากๆค่ะ อันนี้คือเป็น cleansing เดี๋ยวค่ะว่าหน้ามันนิ่มนิ่มนวลมาก เนียนนิ่มนวลมาก อยากให้ทุกคนรู้สึกอย่างเดียวกับพี่นะคะ เพราะว่าพี่ใช้แล้ว แล้วก็คือเราอายุ 50 กว่าแล้วอะเราก็ดีใจอะค่ะที่มาเจอผลิตภัณฑ์อะไรดีๆแบบนี้ก็อยากจะแนะนำทุกคนที่ ยังไม่เคยใช้ได้ลองเปิดใจใช้ดู แล้วจะเข้าใจว่าทำไมพี่ถึงต้อง มาบอกทุกคนแล้วก็มาเชียร์นะคะว่าของเขาดีจริงๆ เชียร์สุดขาดใจสำหรับวันนี้แค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ